สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OLE GAMER ครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมครับ Medieval Dynasty ครับผม อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้ว ผมก็เล่นมาเรื่อยๆ อี พี ที่แล้ว ผมสร้างบ้านอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่รู้สึกมันคับแคบ ก็เลยย้ายมาฝั่งนี้ให้หมดเลย แล้วตรงฝั่งนู้นผมจะทำเป็นแปลงปลูกผักให้หมดเลยครับ ก็เวลาไปทำฟาร์มก็วิ่งข้ามน้ำไปหน่อยนึง ก็ตรงนี้จะเอาให้มันเป็นไร่ฟาร์มของเราทั้งหมดเลยครับ ฤดูกาลนี้มันปลูกได้หลายอย่างนะ ผมปลูก ปลูกไปเกือบทุกอย่างแล้ว แต่พอดีปุ๋ยหมดก่อน ก็เมล็ดไม่พอด้วย ซื้อเมล็ดมาช่วงแรกน้อย เดี๋ยวเราค่อยเก็บเกี่ยวแล้วก็เก็บเมล็ดไว้รอบต่อไปครับ ผมว่าผมจะสร้างเพิ่มเติมให้ครบเควสที่เขาเขียนไว้นะ อย่างน้อย สิบห้า สิ่งก่อสร้าง อันนี้โรงครัว เดี๋ยวเริ่มต่อ เริ่มสร้างโรงครัวกันต่อครับ ต้องการหินแปด หิน โอ้ขนนกเราจะเยอะไปไหนเนี่ย แปด สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด โอเค ไปทีละส่วนครับ เดี๋ยวไม้แล้วว่าเราจะไปตัดเอาเองนะ ไม้ แล้วที่มันมีอยู่ในคลังปล่อยมันครับ เดี๋ยวเผื่อไว้ให้คนงานที่เรามีอยู่ใช้ ศูนย์แปด นี่ผมอัพ skill อันไหนเนาะที่เพิ่มน้ำหนักนี่หรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่ จะเป็น นี่ นี่ อันเนี้ย ผมอัพอันนี้ขึ้นมาเนี่ย น้ำหนักบรรทุกเพิ่มขึ้น จากตอนแรกมีอยู่แค่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจนะ ตอนนี้มีบรรทุกได้ สี่สิบแปด กิโลแล้วครับ มันจะมีองค์ประกอบก็พวกกระเป๋าอะไรยังไม่มีอุปกรณ์สร้างอะนะ ไว้รออนาคตครับ แล้วในเมืองผมก็มี มีทั้งหมดสามคนละ รวมผมเป็นสี่ อันนี้ ที่ผมไปจีบมาได้ครับ อันนี้เป็น ที่อยู่กับผมเป็นภรรยาผมละ ผมให้ ให้ไปอยู่ในโรงเย็บผ้าครับ ทำพวกกระเป๋าเพาะปลูกอะไรพวกนั้นยังทำ ทำได้แค่นั้นครับ ทำได้ไม่เยอะ การไม้แปดท่อน เก็บมาได้สิบท่อน โรงครัว โรงครัว เสร็จอีกด้านหนึ่ง จะไปดูกิ่งไม้ในคลังเราเยอะไหม เอาในคลังก็ได้ครับ ต้องเตรียมฟางมาด้วยนะ ทำหลังคา หยิบมาด้วยเลยแล้วกัน กิ่งไม้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มาสักยี่สิบแล้วกัน ก็กิ่งไม้เราไม่ได้ให้คนงานหาไว้ละหาแต่ท่อนซุง ท่อนซุงเยอะหน่อย สักสิบ มาใช้สักหน่อย แล้วฟาง ฟางเอามาให้หมดเลยครับ ค่อยเดี๋ยวที่เหลือ ค่อยเอามาเก็บต่อหนืดหนืด หนักตัวเกิน โอเค ได้ลงครัวแล้วครับ โอเค ทรัพยากรที่เหลือไปเก็บ ต้องคอยเคลียร์ตลอดไม่งั้นน้ำหนักตัวเราเกินเวลาเราออกไปข้างนอกครับ เสียเวลาวิ่งย้อนกลับมา ไม้เก็บ ไว้ทำยาขวดไม้ ฟาง โอเคหมดแล้วมีเงิน อยู่แค่พันสอง แล้วรอผลผลิตเราโตเราจะ คาบของไปขาย ดื่มน้ำสักอึกหนึ่ง โอเคมืดละ สองคนยืนคุยอะไรกัน เนี่ยเดี๋ยวเราทำพวกเก้าองเก้าอี้อะไรไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ให้คนในหมู่บ้านเรานั่งตรงกองไฟอะครับ สี่แล้วเราสร้างอะไรอันหนึ่ง นี้ สมุนไพร ขุดแร่ได้แล้วเหมือง เหมืองนี่ยังอีกนาน บ่อน้ำ อันนี้มีแล้วมีแล้ว อันนี้อะไรอันนี้โรงเตรียม อันนี้มีแล้วก็ท่อมหาปลากระท่อมล่าสัตว์ ก็ต้องเป็นบ่อน้ำแหละ บ่อน้ำเรายังไม่มีเลย อืม ตรงนี้เกะกะ ไปตรงนี้แล้วกันได้ไหม นี่เกะกะบ้านนี้ โอเคตรงนี้แล้วกัน ต้องการท่อนซุง ขาดอีกสอง พวกแร่ต่างๆผม เมื่อ ฤดูหนาวครั้งที่แล้วผมไปหา แร่อย่างเดียวเลยทั้งฤดูเลยไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ได้มาไม่กี่ท่อนเองเอ้ยได้มาไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เขา วิ่งทีโอ้โหเปื่อยอะ โอ้ขอนพัง แท่งทองแดงผมหมดแล้วผม คราฟใช้จนหมดไปแล้วมันได้มาไม่กี่แท่งเอง ทนสูงหนึ่ง กับกิ่งไม้ก็จะสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด สร้างค้อน อ่ะโอเค ใช้ค้อนไม้ไปก่อนเดี๋ยวฤดูหนาวเราค่อยไปหาแร่ ไปขุดแร่ทองแดงมาเพิ่มครับ ฤดูนี้มันทำอะไรได้เยอะฤดูหนาวมันปลูกผักไม่ได้ไง เราก็อาศัยไปทำอย่างอื่น โอเค เสร็จแล้ว แผนการใหญ่เมื่อจะให้เรา คราฟธนูหรือเปล่า ล่ากวางมูส ล่าไวเส้นไอ ไอหมีไอตัวใหญ่ๆแน่เลยแล้วก็หมี หมีต้องไป หมีต้องไปไกลเลยเนี่ยไปแถวภูเขาเนี่ยเลยครับ เนี่ยมาแถวเมืองเนี่ย แล้วรู้สึกจะมีภูเขาด้วยนะตรงเนี้ย โอเคตรงนี้เอาไว้ก่อนแล้วกัน เราจะเปลี่ยน อืมหมอกมาเลย เออเราว่าเรา จะไอ้นี่ เราหยิบถังน้ำมาเนี่ย เราเก็บไว้ในคลังทรัพยากรเอ้ยไม่ใช่คลังอาหาร โอ้มอยหมด ไปไฟไม่ใช้แล้วกลางวันแล้ว โอเค ถังมาเก็บ เรือป่า ต้นอะไรเอ่ยโตขึ้นมา นี้ ข้าวโอ๊ต ป่าน โอ้โหหน้ามืดหน้ามืดเหนื่อย แล้วต้นอะไร โตแล้วนั่นน่ะ อืม ใช้เคียวนี่โอ้โห เปลืองพละกำลังมากเลย ตรงนี้เราจะ รออันนี้โตแล้วเราจะ อันนี้ครับ หรือแปลงทำใหม่ โอเค เก็บหมดละ ทำ ยังไม่โต หัวหอมได้แล้ว โอเค เราได้หัวหอมกับ เอ่อ อะไรอะป่านอะสายป่านหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ไปเข้าโรงนาครับ อันนี้เราจะผลิตได้ได้ลิ้นนินเพียบเลยล่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ต้องใช้ ยาป่านนี่แหละ การผลิต โอเค โอเคครับ สำหรับ อี พี ที่สี่นี้ก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วถ้ามีอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมา เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ที่ห้าครับ ยาวๆครับ ทำไปเรื่อยๆ ทำ คลิปไปเรื่อยๆ ไม่ให้มันยาวมาก กลัว ท่านผู้ชมเบื่อครับ อี พี ที่สี่นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้ายังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง OLE GAMER ด้วยนะครับ อี พี นี้ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ